ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ผู้สถิตบนฟ้าสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์
นี่คือเวลาของพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อน้อง เด็กชายกรวุฒิ อนัตวุฒิชื่อเล่นชื่อน้องออโต้ครับ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่ยุวศึกษาพัฒนาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฐิติวรดา ศรีโสดานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเอื้องค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องออโต้นะคะ ก็วันนี้เราสองคนจะมาขอบคุณพระเจ้าค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะได้รู้จักกับพระเจ้า ความเป็นแม่นะคะ เราก็จะมีความกังวล ในการเลี้ยงลูกเนาะว่า เราจะเลี้ยงดูเขาแบบไหนยังไง เพราะว่า เราก็จะมีความกังวลว่า ด้วยที่ตัวของน้องเองอะค่ะ ก็เขาเป็นเด็กค่อนข้างที่จะโตกว่าในวัยเดียวกัน เราก็ว่าเขา จะเดิน ในการเรียนไปข้างหน้า หรือเราจะเลี้ยงเขาเป็นแบบไหน ไม่ว่าที่โรงเรียนเราก็กังวลว่าเอ๊ะคุณครูจะดูเขายังไงในความเป็นแม่ แล้วก็ จน เราสองคนได้รู้จักกับพระเจ้า เราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่า สิ่งที่เราคิดกังวลทั้งหมดมา เราก็รู้สึกวางใจ ในพระเจ้า เพราะว่า พระเจ้าดูแลเราสองคน แล้วก็ ทุกอย่างเราวางใจไว้กับพระเจ้า อย่างตัวน้องออโต้เองค่ะ ก็พระเจ้าก็อวยพรในชีวิตของเขา อย่างที่ผ่านมาก็ ออโต้ได้รับรางวัล อะไรนะคะ เยาวชนดีเด่น โรงเรียนเขาเป็นคนคัดนะคะ เรารู้สึกว่าพระเจ้าอวยพรชีวิตของเขา แล้วก็ พอที่ เชื่อพระเจ้ามาชีวิตของน้องออโต้เขาก็เปลี่ยนไป จากที่เขา เป็นเด็กที่เหมือนไม่ค่อยนิ่ง เขาก็เป็นคนที่เด็กที่ประมาณว่าพูดเข้าใจขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อย่างเวลาตอนกลางคืนเงี้ยค่ะ เราสองคนแม่ลูกก็จะ อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็จะเล่านิทานเกี่ยวกับในพระคัมภีร์ คนในพระคัมภีร์อย่างเรื่องดาวิด เรื่องเอสเธอร์ ใช่ไหมครับ ก็น้องๆก็จะชอบอะค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้า เพราะว่า ตัวน้องออโต้เองอย่างเวลาจะถึงเมื่อไหร่ก็จะคุยถามเราว่าเมื่อไหร่คุณแม่จะถึงวันอาทิตย์ ออโต้อยากไปคริสตจักรครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้านะคะที่ ที่ออโต้มีความเชื่อ มีความไว้วางใจในพระเจ้า ความเป็นแม่ก็เลยคลายความกังวลตรงนี้ไป แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า เราจะดำเนินชีวิต ในการเดินติดตามพระเจ้า เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าดูแลเรา ห่วงใยเรา เรารู้สึก ไม่กลัวแล้ว ก็สำหรับวันนี้เอื้องกับน้องออโต้ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ในการเดินติดตามกับพระเจ้าเนาะ แล้วก็ เอื้องมีข้อพระคัมภีร์มาฝาก พี่น้องในสุภาษิต บทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึง 6 นะคะ ก็กล่าวว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับพระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น วันนี้เอื้องแล้วก็น้องออโต้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าดูแลชีวิตของเรา แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ในการเดินติดตามกับพระเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นมัสการพระเจ้าของข้า นี่คือเวลาของพระองค์ ข้า